สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระบูชานะคะ พี่พระบูชาไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากค่ะ พี่ขาข้อขนาดฝ่ามือค่ะ พี่เปรียบเทียบดูข้อขนาดฝ่ามือนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้นะคะ พี่ขาหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่เป็นเป็นพระพุทธหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจข้างหน้าจะมีรอยลงทองหน่อยๆนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขาเพราะว่าหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ขาพระบูชานะคะ พี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไง ถ้าเกิดภาพไม่ชัดก็ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ขารูปหล่อโบราณค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นสร้อยประคำค่ะพี่ขาสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะ ไม่ใช่ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาขอโทษค่ะพูดผิดค่ะพี่ขานะคะ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ พี่สร้อยประคำเส้นนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่พี่ดูความกรอบของเม็ดประคำค่ะพี่ขาเก่ามากเลยค่ะพี่ขานะคะเก่ามากเลยค่ะพี่ขานะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็โทรกันเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ปิดตาประคำปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ขานะคะ ยาวอยู่นะคะ พี่ยาวอยู่ค่ะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ พี่สร้อยประคำเส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นสายคาดเอวค่ะพี่สายคาดเอวหนูจำไม่ได้ว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ขาแต่มีตะกรุดอย่างนี้เลยค่ะ พี่มีตะกรุดตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ นะคะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะนะคะสายคาดเอวตะกรุดนี้นะคะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะคะ พี่นะคะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสายคาดเอวไม่ทราบว่าหลวงพ่อที่ไหนนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดเหมือนกันค่ะ พี่ขาตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่นะคะหนู หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะ มีเชือกอย่างนี้นะคะ พี่ค่ะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ พี่อ๋อ หลวงปู่หลวงพ่อจงเหรอ หลวงพ่อจงหลวงพ่อดงหลวงพ่อจงเหรอ เนี่ยค่ะ พี่ใช่หลวงพ่อจงไหมคะพี่ เขาเขียนไว้อยู่หลวงพ่อจงอะค่ะ พี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ค่ะเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อจงค่ะ พี่แล้วก็มีรอยจานอย่างนี้ค่ะ พี่นะคะ แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ดอกนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาอันนี้เป็นของหลวงปู่หมุนนะคะ พี่ อันนี้ได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ขาดอกเล็กนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ดอกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ขานะคะพี่ซื้ออันนี้ไปพี่ก็ได้เป็นชุดอย่างนี้นะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะดอกละห้าร้อยบาทนะคะพี่ดอกละห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงพ่อทาบค่ะพี่ขาสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะพี่เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบค่ะพี่ขานะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แล้วก็มาพร้อมใบอย่างนี้นะคะพี่จะมาพร้อมใบอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอ่านสรรพคุณดีๆนะคะพี่นะคะเขาเขียนจะไว้อย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ แป๊บนะคะพี่ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดดอกดอกเล็กนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทความไอ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ขาตะกรุดดอกนี้ค่ะพี่นะคะหกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นมีดค่ะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่ขาเริ่มจับขอบอย่างนี้ค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่มีดหลวงพ่อเดิมด้ามนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาพี่ไม่สามารถดึงออกได้นะคะพี่เพราะว่าเขาเริ่มจับขอบอย่างนี้ค่ะพี่นะคะไม่สามารถดึงออกได้เลยค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นด้ามใหญ่นะคะพี่อันนี้จะเป็นด้ามใหญ่ของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกนะคะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่นะคะตะกรุดหนึ่ง สอง สาม สามดอกนะคะพี่ขานะคะส่วนสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สภาพมีดด้านข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาอย่างที่เห็นกันเลยนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ด้ามใหญ่นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีปลายแหลมนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นหนังเสือค่ะพี่เป็นหนังเสือหลวงพ่อไสวนะคะพี่ขาเป็นเสือหัวขาดค่ะพี่เสือหัวขาดนี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นขนอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาตามภาพนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อไสวนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อไสวค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาหนังเสือค่ะ โอเคค่ะพี่ขาเรามาดูพระย่อยๆองค์เล็กๆกันดีกว่านะคะ ส่วนอันนี้นะคะพี่อันนี้เป็นตะกรุดหนังนะคะพี่อันนี้จะเป็นตะกรุดหนังอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะตะกรุดหนังดอกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขาปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาหลังแบบนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหลวงปู่ทวดนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญปู่ทวดค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญปู่เอี่ยมค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อวงนะคะพี่ขาหลวงพ่อวงนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะเสือหลวงพ่อวงนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนจากหลังช้างนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อแก้วพิสมรนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อแก้วพิสมรค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อโบราณองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะคะพี่นะคะ นะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวง หลวงพ่อท่านเขียวนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่เขียวอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะรูปหล่อหลวงปู่เขียวองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จวัดปากน้ำองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสมเด็จโตค่ะพี่ไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรโตๆทุกอย่างค่ะพี่นะคะ อันนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขาหนูจะไม่หนูกลัวเรียกผิดค่ะพี่นะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปองค์นี้นะคะพี่ขาขายตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้ก็ขายกันสภาพนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแหวนโบราณไม่แหวนเก่าๆแหวนหนังหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่เหมือนหนังค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่แหวนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเบี้ยแก้เก่าๆนะคะพี่ขาเบี้ยแก้อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เบี้ยแก้องค์นี้นะคะพี่ขานะคะไม่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่รอดวัดนายโรงหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโบยนะคะพี่ขาเหรียญพ่อโบยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหลวงพ่อโบยนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนนี้ก็จะเป็นสมเด็จอะไรสักอย่างอะเนี่ยค่ะ พิมพ์สามเหลี่ยมเลยค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะพระพิมพ์สามเหลี่ยมนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นสมเด็จหยกค่ะพี่สมเด็จหยกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จหยกองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสมเด็จหยกค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ปู่สุขนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่สุของค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาปุ้มปุ้ยเลยค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาปุ้มปุ้ยนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่าน เหรียญปู่ผ่านนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ผ่านนี่นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอยู่ในกรอบอย่างนี้นะคะพี่อุปคุปค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อุปคุปองค์นี้ค่ะพี่ขาพี่ได้พร้อมกรอบได้ครบเซตอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ โอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงรบกวน add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขา อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ